นักเรียนทำความเคารพ
อ่าสวัสดีค่ะเชิญนั่งค่ะ ค่ะก็สวัสดีนักเรียนนะคะวันนี้วันศุกร์ที่สิบเอ็ดนะคะก็ วันนี้เราจะมาเรียนเนื้อหาเกี่ยวกับ อะไรเนาะ วันนี้เป็นการ เป็นแบบรูปนะคะและความสำคัญนะคะซึ่งนี่เป็นหัวข้อที่ครูได้วิเคราะห์มาตรฐานตัวชี้วัดนะคะที่เราตกนะคะตกยังไง ตกของ การทำข้อสอบโอเน็ตซึ่งเราจะต้องมาติวนะคะให้ผ่านนะคะฉะนั้นเราก็เลยเลือกมาหนึ่งหัวข้อนะคะที่เราจะมาเรียนวันนี้นะคะอ่ะก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนนะคะ ก็จะมาเล่นเกมก่อนนะคะใครผิดให้มาเต้นนกกระยางนะคะดีไหม
ไม่ค่ะ
ครูว่าดีนะคะดีแน่นอนนะคะเพราะครูอยากเห็นป หกเป็นนกกระยางนะคะ อ่า หรือจะเป็นอะไรดี
แมว
ฮิปโป อ่าเดี๋ยวก่อนนะคะอ่าเกมมีอยู่ว่า นักเรียนสามารถนับจำนวนนับได้ไหมคะ จำนวนนับเริ่มจาก
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่
อ่าพอเยอะไหมคะ เยอะนะคะอ่าเป็นล้านล้านไปเรื่อยๆนะคะฉะนั้น วันนี้จะมาเล่นก่อนนะคะครูจะจับคนที่เป็นผู้โชคดีในวันนี้นะคะที่จะมาเต้นนกกระยางให้ครูดูนะคะอ้าว เริ่ม
หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด
สองสิบสาม
สี่
สิบหก
สิบแปด
สิบเก้า
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสี่
ยี่สิบหก
ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด
สามสอง
สามสาม สามสี่ สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า เก้า สามเก้า สี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่ สี่หก
สี่เจ็ด
สี่แปด สี่เก้า
ห้าเจ็ด ห้าเอ็ด
ห้าสอง
ห้าสามห้าสี่
ห้าหก
ห้าเจ็ด
ห้าแปด
ห้าเก้า
น้องมาเดียวเดียวนี่เนาะ
หกเอ็ด
หกสอง หกสามหกสี่ หกหกแล้วหกเจ็ดหกแปดหกเก้า เจ็ดสิบเจ็ดเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่
เจ็ดหก
เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้า
เก้าสิบ
อันนี้ออกไหมคะ อันนี้ผิดแล้วเอามาเลยนะคะ อ้าวต่อไปหาคนที่สอง เปลี่ยนเลขนะคะ
ข้อหา
เปลี่ยนเลข อ้าวเอาเลข เลขเจ็ด
หนึ่ง
สองสาม ห้าหก
แปด
เก้า
สิบ
สิบเอ็ด
สิบสามสิบสี่ สิบหก
ไอ้เดี๋ยวไอ้เมาคีมันทำยังไงคะ นี่นี่นี่สายแดง
เมาคีดานครับ เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแท้คานข้าแท้คานทะลกหนังมันออกมาหมดทะลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควายเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแท้คานข้าแท้คานทะลกหนังมันออกมาหมดทะลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย
ไงคะเพื่อนมาเต้นเมาคี ถูกไหมคะ
ไม่ครับ
อ่ะเดี๋ยววันหลังเราก็จะเต้นแบบนี้ตลอด
เต้นเลยครับ
แล้วก็เดี๋ยวให้เพื่อนเราไปตัดคลิปวิดีโอมานะคะ อ่าโอเคนะคะ สรุปได้ว่า ครูสามารถสรุปได้ไหมว่าป หกไม่สามารถนับเลขจำนวนได้ถูกต้อง
ไม่ครับ
สรุปได้ไหมคะ
ได้
อ้าวบางคนก็ปรบมือบางคนก็ลืมใช่ไหมคะ อันนี้มันไม่เกี่ยวนะคะ เพราะว่า อันนี้เป็นการวัดสมาธิของเรา แต่ แต่นะคะ เกมที่ครูให้เล่น มันก็คือเกมที่เชื่อมไปที่แบบรูปเห็นไหมคะ มันเพิ่มทีละเท่าไหร่ อ่ามันเพิ่มทีละหนึ่งนะคะ แล้ว จำนวนที่มันขาดหายไปใช่ไหมคะ ที่เราปรบมือคือจำนวนที่เขาต้องการทราบค่าว่าจำนวนนั้นคืออะไรนะคะอ่ะฉะนั้นก็ทีนี้ก็เข้าสู่บทเรียนของเรานะคะว่า วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องแบบรูปนะคะอ่ะครูจะมีตัวอย่างให้เราหนึ่งตัวอย่างและจะถามว่ามันเป็นความสัมพันธ์แบบไหนนะคะ เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยครับ
ทำไมเหนื่อย
ชิวครับ
ไม่เหนื่อยครับ ไม่เหนื่อยครับ
ชิวครับ
มันอยู่ผู้เดียว
อ่ะชิวๆเอามาดูซิครูจะแปะ
เอ๊ะ
จริงๆนะอยู่ได้ไง อันนี้มันขาด อ้าวเราจะเห็นว่าค่าที่ครูแปะมีเลข
สอง
สามห้าแปดสิบสองเอ
อ่ามีสองสามห้าแปดและ A นะคะ เสร็จแล้ว ครูถามว่า จากสองมาหาสามมันเพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ เพิ่มเท่าไหร่ เพิ่มหนึ่งก็คือบวกอะไรคะ บวกหนึ่ง อ่าจากตรงนี้มาหาตรงนี้ล่ะ
สอง
อะไรคะ สองอันนี้มาหานี้ล่ะ
สาม
อันนี้ล่ะ
สี่
นี่ต้องบวกค่ะ
อันนี้ต้องเป็นอะไรอ่ะอันนี้บวกหนึ่งบวกสองบวกสามและบวก อะไรคะตรงนี้ อ่ะดูความสัมพันธ์ของมัน หนึ่ง สองสามสี่ตรงนี้ต้องเป็นห้าแล้วครูถามว่า A มีค่าเท่าใด
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดครับ
ฮะ
สิบเจ็ดครับ
ไม่รู้มันไม่มีมีแค่ A
บวกสิบสองครับ
บวกสิบสองครับ
คะ
บวกสิบสอง
เอาห้าบวกกับ
สิบสอง
จะทราบค่าว่า A เท่ากับ
สิบเจ็ด
อ่าสิบเจ็ดถูกไหมคะ
ถูกครับ
อ่าถูกนะคะแค่นี้เอง นะคะง่ายไหมคะ
ห้า
แล้วถ้าเกิดครูเปลี่ยนโจทย์นะคะครูเปลี่ยนนะคะครูดึงอันนี้ออกปึ๊บ
เอา
อ้าว เออเทปกาวของครูก็ติดด้วยนะคะถ้าครูเปลี่ยนนะคะครูอยากทราบว่า จำนวนที่ เราได้นะคะครูจะเปลี่ยนตำแหน่งนะคะ เป็น สิบสองอยู่นี่ แปดอยู่นี่ ห้า สาม สุดท้ายครูถามว่า A เป็นจำนวนเท่าไหร่ตอบได้ไหมคะ ได้ไหมคะ อันนี้เป็นความสัมพันธ์แบบอะไรเพิ่มขึ้นหรือลดลง นะ อ่าลดลงทีละเท่าไหร่อันนี้ลดเท่าไหร่
ห้า สี่
เท่าไหร่คะ
สี่
อ่าสิบสองลบสี่
สาม
ต่อไปลด
สาม
ต่อไป
สอง ลบหนึ่ง
แล้วก็อะไรคะ
ลบหนึ่ง
อ่าลบหนึ่งใช่ไหมคะลบสี่ลบสามลบสองลบหนึ่งฉะนั้น A มีค่าเท่ากับ
สอง
โอ้ยง่ายนิดเดียวใช่ไหมคะอ่านะคะอันนี้คือตัวอย่างที่หนึ่งมีอีกนะคะ อันนี้ตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะจะมี หนึ่งเก้ายี่สิบห้าสี่สิบเก้าแปดสิบเอ็ดและสี่ครูถามว่าสี่มีค่าเท่าใดตอบ ไม่รู้อ้าวให้เวลาคิดห้านาทีนะคะ หนึ่งเก้า ยี่สิบห้าสี่สิบเก้าแปดสิบเอ็ดและสี่มีค่าเท่าไหร่นะคะฉะนั้นเรามาดูเริ่มจาก หนึ่ง อ่ะอันนี้ถ้าคิดในเชิงระยะห่างบวกเพิ่มขึ้นนี้คิดได้ไหม
แปด
เท่าไหร่
แปด
อันนี้เหรอ
แปด แปด
จริงเหรอ
จริง
อันนี้ล่ะ
แปด
จริงเหรอ
ไม่ไม่ค่ะไม่ค่ะ
อ่ะสมมติอันนี้เป็นแปด
เป็นสิบหก
แปด
ยี่สิบสี่ ไม่ใช่
อันนี้เป็นอะไร
สิบหก
อ่ะสิบหกอันนี้เป็น
ยี่สิบสี่
อันนี้ล่ะ
สามสิบสอง
และอันนี้ต้องเป็นอะไร
สี่สิบสี่สิบ
ทำไมเป็นสี่สิบ
บวกแปดค่ะ
ฮะ
บวกแปด
อ๋อเพราะอีกชั้นหนึ่งคือ
แปด
อ่าห่างเป็น
แป
แปดอันนี้ห่างเป็น
แปด
ห่างเป็น
แปด
อันนี้ล่ะ
แปด
แปดเช่นเดียวกันเสร็จแล้ว ตัวนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ทำยังไง
ยี่สิบแปดสิบเอ็ดบวกสี่สิบ ยี่สามสิบสอง
หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด
ฮะ
แปดสิบเอ็ดบวกสี่สิบ
แปดสิบเอ็ดบวกสี่สิบ
ค่ะ
อ่าได้
ร้อยยี่สิบเอ็ด
ได้เท่าไหร่คะ
ร้อยยี่สิบเอ็ด
อ่าร้อยยี่สิบเอ็ดถูกไหม
ถูกค่ะ
อ่าถูกอ่ะปรบมือให้หน่อยค่ะ แต่มีอีกวิธีหนึ่งนะคะที่มันไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบ เพิ่มขึ้นแบบการบวกนะคะแต่มันเพิ่มขึ้นแบบนี้ได้ไหม อ่ามาดูนะคะ อ่ะแบบนี้ หนึ่งคูณหนึ่ง
หนึ่ง
อ่าได้หนึ่งอันนี้ล่ะอะไรคูณอะไร หนึ่งคูณเก้าเหรอ
สาม
สามคูณอะไรคะ
สามคูณสาม
เออสามคูณสามนี่ล่ะ
ห้าคูณห้า
อันนี้อะไรล่ะ
เจ็ดคูณเจ็ด
อ่าอันนี้ล่ะ
เก้าคูณเก้า
เออแล้วตัว C มันต้องเป็นอะไรคูณอะไร
สิบเอ็ดคูณสิบเอ็ด
อ่าทำไมเป็นสิบเอ็ดคะ
เพราะว่าห่างกันสอง
อ่าเพราะตัวนี้เป็นหนึ่ง สามห้าเจ็ดเก้าสิบเอ็ดฉะนั้นอันนี้คือจำนวนอะไรคะ คี่ไหม
ที่
อ่าหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าสิบเอ็ดนะคะฉะนั้นสิบเอ็ดคูณสิบเอ็ดได้
ร้อยยี่สิบ
อ่าฉะนั้นถูกต้องนะคะ